สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมวันนี้มาเปิดในราคานะครับสี่ร้อยบาททุกรายการนะครับพี่สามองค์ หนึ่งพัน นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือแอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับหรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีวันอาทิตย์นะครับพี่วันนี้มาพบกันช่วงบ่ายนะครับสี่ร้อยบาททุกรายการนะครับพี่สี่ร้อยบาททุกรายการนะครับ ส่งฟรีนะครับพี่ส่งฟรีปิดหนึ่งองค์ก็ส่งฟรีนะครับพี่ สามองค์พันนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับเป็นหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ปีสามแปดนะครับ รายการที่หนึ่ง รายการต่อไปรายการที่สองนะครับสมเด็จเกศชัยโย วันนี้ได้ชุดพระเลี่ยมกรอบมานะครับ รายการที่สอง รายการต่อไปนะครับรายการที่สามเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับรายการที่สาม รายการต่อไปรายการที่สี่นะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับรายการที่สี่ รายการต่อไปรายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเป็นพระปิดตา รายการที่ห้านะครับหลวงปู่หมุนนะครับพระปิดตาหลวงปู่หมุนเนื้อโลหะรายการที่ห้า รายการต่อไปนะครับรายการที่หกนะครับปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะ อาจจะมีเสียงเครื่องสูบน้ำนะพี่นะเพราะว่าบ้านผมน้ำท่วมนะครับฝนตกนะครับ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามหลังยันธนุบาลปีสองหนึ่งเนื้ออันปาก้า รายการที่เจ็ด รายการต่อไปรายการที่แปดนะครับสมเด็จวัดเกศชโย สี่ร้อยบาททุกรายการนะครับสามองค์ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปรายการที่เก้านะครับเป็นพระนางพญานะครับกุพิษณุโลก รายการที่เก้า รายการต่อไปรายการที่สิบนะครับเป็นพระกิ่ง กิ่งหลวงปู่ทิมนะครับกิ่งชินบัญชรหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่สิบนะครับ ด้านหลังต่อโค้ดหยดน้ำ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก รายการที่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับเป็นสมเด็จจิตรลดา รายการที่สิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบสามจอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับรายการที่สิบสาม รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่เป็นหลวงปู่เผือกนะครับ รายการที่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สิบห้านะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเป็นหลวงพ่อโสธรเป็นพิมพ์สองหน้า รายการที่สิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกเป็นหลวงปู่ทวดเตารีด หลังหนังสือนะครับ รายการที่สิบหก ทอใหญ่นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับรายการที่สิบเจ็ดอันนี้ด้านหลังศูนย์ห้า ด้านหลังตอกศูนย์ห้านะครับรายการที่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดเป็นพระสมเด็จนะครับด้านหลังเขียนว่าสร้างถวายขลัวโตนะครับ นี่ครับ รายการที่สิบแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเป็นพระรอดนะครับ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับพระสมเด็จนะครับรายการที่ยี่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด พระสมเด็จอีกหนึ่งองค์รายการที่ยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยบาททุกรายการเลยนะครับพี่สามองค์ หนึ่งพัน บาท รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะครับอันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี รายการที่ยี่สิบสอง รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราช เนื้ออัลปาก้า ปีหนึ่งแปดนะครับ รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่พระผงของขวัญปากน้ำภาษีเจริญนะครับ รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าปิดตาหลวงปู่เอี่ยม รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหก พระสมเด็จนะครับ รายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ด ขุนแผนพายคู่หลวงปู่ทิม รายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบแปด อันนี้เป็นพระคงนะครับ รายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพี รายการที่สามสิบ รายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ เป็นพระกิ่งนะครับพระกิ่ง แม่ชีบุญเรือนตรงบุญเติมนะครับรายการที่สามสิบเอ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบสองเป็นพระลอดนะครับ รายการที่สามสิบสอง รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามปิดตาจัมโบ้สอง หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่สามสิบสาม รายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่เป็นสมเด็จปกโพนะครับรายการที่สามสิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะด้านหลังมีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับ รายการที่สามสิบห้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกนะครับปิดตาหลังยันนะนะครับหลวงปู่โต๊ะ รายการที่สามสิบหก รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ รายการที่สามสิบเจ็ด รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อเก้านะครับผม รายการที่สามสิบแปดนะครับเหรียญหล่อเก้าปีศูนย์หกนะครับผมรายการที่สามสิบแปดรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้ สามสิบแปดรายการนะครับผมสามสิบแปดรายการนะครับสี่ร้อยบาททุกรายการนะครับสามองค์ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อเบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ดหนึ่งสี่หก นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ